หัวข้อเทศของวันนี้คือ มักง่าย คนเรานะ ก็บอกว่าเราเชื่อในกรรม บอกว่าเราเชื่อในพุทธศาสนา แต่ในตามนิสัยตามสันดานคนมันอดไม่ได้ที่จะมักง่าย อะไรที่มาง่ายๆ อะไรที่ได้ง่ายๆ เราก็อยากได้ ถ้าเราละกายได้เราก็จะทำ ในบางเรื่อง โดยเฉพาะเช่นให้ฟังก็คือ การลดน้ำหนัก บางคนอ้วนอยากผอมทำยังไง ก็เขาบอกว่าต้องออกกำลังกาย ต้องกินข้าวให้ถูกต้อง ต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันขี้เกียจทำยังไงดี กินยา หรือว่าผ่าตัด ผ่าตัดมันก็ดูดไขมันออกให้หมดเลย ผอมทันที หรือไปเสริมนู่นเสริมนี่ให้มันดูดีก็ได้ หรือกินยาไดเอทให้มันน้ำหนักมันลงไปเร็วๆก็ได้ อันนี้เขาเรียกว่าทางลัด คือเราพยายามจะใช้ทางลัดในการแก้ไขตรงนี้ คนบางคนอยากรวย ทำยังไง ก็มีตั้งแต่ไปปล้นเขา ไปขโมยของเขา ทำงานที่มันไม่ถูกต้อง หรือไปเล่นลอตโต้เล่นหวยอย่างเงี้ย เราอยากได้เยอะๆ ได้เร็วๆ ได้ง่ายๆ หรือบางทีคนเราอยากจะเก่ง แต่มันขี้เกียจที่จะไปทำนู่นทำนี่ มันขี้เกียจที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาให้มันเก่งจริงๆ ก็เลยทำยังไง ขี้โม้เอา โกหกเอาเจอใครก็ฉันเป็นคนอย่างนี้นะ ฉันเป็นคนอย่างนั้นนะ ฉันไม่เคยหรอกที่จะโกงใคร ฉันไม่เคย คือพูดซะดีเข้าตัว แต่จริงๆเราไม่ได้เป็นแบบนั้น คนเราทำกรรมอันใดไว้ดีหรือชั่วก็ตาม ก็จะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น และถ้าเราไม่ได้สร้างกรรมมาให้รวย คือไม่ตั้งใจทำงาน ไม่ตั้งใจ ทำให้มันดีที่สุด มันจะไปรวยได้ยังไง อย่างมากมันก็รวยได้ชั่วคราว มาเร็วก็ไปเร็ว อย่างถ้าเราอ้วน เราอยากจะลดน้ำหนัก แต่เราไม่เปลี่ยนการกิน เราไม่เปลี่ยนการออกกำลังกาย จะกินยา จะผ่าตัด เดี๋ยวมันก็อ้วนกลับมาคืน เราเป็นคนที่อยากรวย เล่นลอตโต้ชนะหวยก็ได้ 30 ล้าน 40 ล้าน 500 ล้านก็ได้ เดี๋ยวก็หมด เพราะว่าเราไม่ฉลาดพอ เรายังไม่พร้อมที่จะรับกับเงินอันนี้ การเรียนหนังสือก็เหมือนกัน อยากจะเรียนให้จบ อยากจะเรียนให้สูงๆ แต่ขี้เกียจทำ ทำยังไง ลอกการบ้านเพื่อน เข้าไปในห้องสอบก็ลอกข้อสอบของเพื่อน มันก็จบได้นะ ก็จบได้ดีด้วย แต่จบมาแล้วอ่ะ มันจะทำอะไรได้ ถึงเวลาที่เขาจ้างไปทำงาน เราก็ทำไม่เป็น เพราะว่าตอนนั้นเรามัวแต่ลอก มัวแต่เมา มัวแต่เล่น อันนี้ที่เรียกว่าการมักง่าย การอยากได้อะไรง่ายๆ เร็วๆ แต่ไม่ยอมที่จะลงทุน ไม่ยอมที่จะทำ แต่ขอบอกว่าในโลกนี้กรรมมันมีจริง คนเราทำกรรมอันใดไว้ก็ต้องรับได้สิ่งผลนั้นจริงๆ ทุกคนก็รู้หมดแหละว่าเราเป็นคนยังไง เราจะโม้จะเพ้อเจ้อขนาดไหนใครมองหน้า5นาทีคุยกับเรา 2-3 นาทีก็รู้ถึงไส้ถึงพุงแล้วว่าเราเป็นคนยังไง ขี้โม้เอาแต่ใจตัวเองขี้งอน หรือว่าอารมณ์ร้อนอารมณ์เสียชอบแซวหัวเราะเก่งใครๆก็รู้จักเราทันที เราไม่ต้องไปเสียเวลาบอกเขาหรอก เราไม่ต้องไปพยายามได้อะไรง่ายๆแต่เราสร้างเหตุให้ดีคืออยากได้อะไรก็ให้ทำสิ่งนั้นให้เหมาะสมให้สมควร แล้วเมื่อสิ่งนั้นได้มาแล้วนอกจากว่าได้ผลที่ต้องการ ขบวนการในการได้มันก็จะเป็นประโยชน์ด้วยคือเราได้เติบโตเราได้เรียนรู้และเราได้เข้าใจ และเราได้มีอยู่ในตัวของเราเอง ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆแล้วมันจะดี จำไว้ว่าอะไรที่มาง่ายก็มักจะไปง่ายๆ อะไรที่มายากก็ถึงจะมีคุณค่าถึงจะมีบทเรียนอยู่ในนั้น โซอย่ากลัวความลำบากอย่ากลัวการลงทุนการทำงานเพราะมันจะเป็นประโยชน์แก่เรา ในระยะเวลายาวเราอาจจะชนะในระยะเวลาสั้น แต่ในระยะเวลายาวเราแพ้ชัวร์ ดังนี้จำไว้ว่าอย่าเป็นคนมักง่าย อย่าเป็นคนอยากได้ของคนอื่นง่ายๆ ให้เข้าใจในกรรม คนเราทำกรรมอันใดไว้ ก็จะได้รับผลในกรรมนั้น